วิธีการแก้ไขและเสริมดวงสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ให้อยู่ในที่ที่สะอาดสะอาดสวยงามสวยงามนะคะทำบ้านช่องให้สะอาดนะคะ ดูแลบ้านห้องนอนนะคะรถราให้สะอาดสะอ้านนะคะ แอร์บ้านแอร์รถห้ามพังนะคะ หลังคาห้ามรั่วค่ะ และเนื้อตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ควรใส่น้ำหอมให้หอมๆนะคะ หรือเสื้อผ้าอาจจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มให้มีกลิ่นหอมค่ะ ส่วนผู้หญิงนะคะ ควรจะแต่งหน้าให้สวยๆนะคะ ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ค่ะ อย่าทำหน้าบูดหน้าบึ้งนะคะ การขอพรนะคะ ให้ขอพรกับพระศิวลีนะคะ และท่องคาถาณชาลีติค่ะ และให้บูชาพระกฤษณะนะคะสำหรับการขอพรด้านความรักค่ะ ส่วนสีที่จะใช้เป็นสีมงคลสำหรับเสริมดวงนะคะ ให้ใช้สีฟ้า สีคราม หรือสีน้ำเงินค่ะ